กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตอีกแล้วนะวันนี้เรา วนกลับมาหาสาวถ้ำคนดีคนเดิมของเราดีกว่านะวันนี้เรามาที่ทุน370 บาทนะ ขออนุญาตนิดนึงมา10โอเคเปิดไปที่ bet 10 บาทแล้วปัดเอ้ยดอกแรกกระแทกใจใส่ไปแล้ววายมาจังหวะนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรต่ออุ้ยสวย เฮ้ยไอเขียวไอเขียวลูกรักโอ้โหไอเขียวไม่ถึงไอเขียวมารอบนี้ก็ยังดี วายเรียบร้อยไปหนึ่งทีคิวช่องแรกต้องมาแล้วไอ้หนุ่มโอ้ยนายเอ้ย โอ้คิวช่องแรกมาขออีกรอบ เคดูคนดีเว้ยโอ้โห วาย scatter 3ตัวมาไอ้เขียวลูกรักจังหวะนี้เอช่องแรกมาหรือเปล่า เรียบร้อยเอช่องแรก เคอีกแล้ว เวลาจะอยากได้เนี่ยไม่ค่อยจะมาให้เท่าไหร่นะมา โอ้โหหน้าม่วงเมื่อกี้โคตรสวยเลยแต่ไม่แตกไง โอ้สวยเฉยๆแต่ไม่แตกน่าจะมาทำไมวะ ไอ้ทิศเอ้ย มาจังหวะนี้นะ10 บาท <laughs> bet 10 บาทของเราจะไปได้ขนาดไหนนะกับโอ้ตอนนี้เหลืออยู่278แล้วเรียบร้อยเหลือ280ขึ้นมาวายคู่จังหวะนี้เหลือวายตัวเดียวแล้ว เอ้ยนึกว่าจะไม่แตกโอ้โหโคตรเอามาทุกคนหน้าเขียวในสุดมันก็ออกไปหน้าชมพูโอ้ย นึกว่าจะไหลหน้าชมพูต่อ223 บาทนะ223มาเล่นพันกันนิดนึงนะมา ยังว่าโอ้เสียดายหน้าเขียวไปไม่ถึงฝั่งฝันไหนใช้ อันนี้สักหน่อยก็ไม่ให้กันมา10ขอยากขอเย็น โอ้ยเรากลับมาเล่นสาวทับเหมือนกันสักนิดสักหน่อยก่อนดีกว่าโอ้โหไปตะลุยแมวมายับบอกเลยว่าโคตรยับ โอ้โห แมวเป็นอะไรที่ปั่นยากมากเขียวอุ้ยสวยเรียบร้อยจังหวะนี้คิว ลุ้นคิวยากว่ะ มันปั่นเข้ายากจากบางทีเข้าไป ฟรีสปินอย่างเงี้ยได้แต่แมวคูณเยอะยิบหายตังค์ไม่จ่ายกูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยหวี scatter 3ตัว จะได้ เค เคก็ไม่ได้ มาขออนุญาตปรับ bet ไปที่20ก่อนแล้วกันนะ ไปแบบเร็วๆสักนิดสักหน่อยเอ้ยวายเรียงนอนมาจังหวะนี้88 บาทแล้วก็ เงียบเหงาตามระเบียบนะยังไม่มีอะไรมาให้หวือหวากันในช่วงนี้นะ มา เขียวโอ้โหไอ้เขียวไอ้ลูกรัก โอ้ยนายเอ้ย เคมาจริงวะนี่แกจะรู้ไหมวายมาต่อก็ไม่ได้แล้วก็หน้าแดงหน้าทองว้าหน้าแดงหน้าทองก็ไม่ให้กูโอ้ไอ้เหี้ย สักตัวก็ไม่ให้กูนะ มาจังโอ้ มันทำไมมันเข้ายากจังวะ Q ช่องแรกไอ้ ทิศเอ้ยนึกว่าจะมา Q ช่องแรกถ้า Q ช่องแรกมาโคตรสวยเลย จังหวะนี้ K ช่อง2โอ้โห K ตัดไปช่องเดียว โอ้โห ขึ้นขึ้นลงลงจังหวะนี้โอ้โหเหลือ270สภาพกู มา มีอะไรให้กูจะเสียอีกไหม จังหวะนี้ K ช่องแรกสวยเปิดไปดี10ช่อง3 Y มาแทนก็ได้จังหวะนี้อะไรต่อไม่มีหมดแล้วโอ้โหเสียดาย เฮ้ย A ช่อง3โอ้ A ก็ไม่ได้มาจังหวะนี้ A ช่องแรก AK อีกแล้วขอ A ได้ K อีกแล้ว โอ้โหเอ้ย scatter เชี่ย มาดิ มึงตกลงไม้วายมาเอ้ยยังอยู่ในเกม โอ้โหไอต่อวะเนี่ยยากจังวะ A ปั๊บ A โอ้โห หมดแล้วโอ้ยเฮ้ยไม่ได้ ลุ้นจัดเลยกูโอ้โหดู ถ้า K เมื่อกี้โคตรสวยไงแต่มันไม่เข้าไง เขียว หน้าฟ้าช่องแรกก็ไม่ได้นะเมื่อกี้นะอู้เรียบร้อย นี่ไงเรานี่ไงต้องให้ได้รอต้องให้ได้เรียกต้องให้ได้บอกว่าจะมาให้มาจังหวะนี้ใส่หน้าเขียวไปหนึ่งดอกจังหวะเรียบร้อยแล้ว J เป็น Y จังหวะนี้อะไรต่ออู้สาเป็น Y แล้วไม่มีอะไรมาคู่กันเลย มันก็อยู่ห่างไกลความเจริญเกินดูหน้าฟ้า เรียบร้อย10ไปหนึ่งดอกจังหวะนี้ J มาเรียบร้อย J เปลี่ยนเป็น Y แล้วก็10ต่อจังหวะนี้เปลี่ยนเป็น Y อีกรอบหนึ่งแล้วก็ K ต่อไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ Y มาอย่างนี้แต่ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าข้างบนเป็นหน้าจมูกเว้ย น่าจะเป็นตัวอื่นมา414 บาทก็ถือว่าสวยกับ5รอบสุดท้าย K ไปหนึ่งดอกจังหวะนี้ K โดยก้อยเดเรียบโอ้โหไม่เรียบร้อยให้กูอ่ะ โอ้เหงา3รอบสุดท้ายมา Q โอ้โหหนึ่งรอบสุดท้ายจังหวะนี้ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์โอ้โหไม่มี มาหมุนฟรีก็ยังถือว่าโอเคอยู่692 บาทของเรานะ ขออนุญาตปรับ bet กันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะไปที่ bet 40ดีกว่า มา ไปกันแบบเร็วๆเร่งๆรีบๆเอ้ย2 บาทวายอู้วายมาจังหวะนี้ก็ไม่แตกโอ้โหนาเขียวไป A ดิ Q สวยเป็น Q จังหวะนี้เข้ากล็อก A ต่อไปอีกหนึ่งดอกโอ้โห K มาอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ J ช่อง2โอ้วายตกผิดช่องวายน่าจะตกช่อง2เสียดาย820 บาท โคตรเอา ใส่กันต่อดิทุกคนจังหวะนี้เขียวช่อง3เขียวช่อง3มาตามคำขอไปพร้อมกับหน้าฟ้าแล้วก็10มาจังหวะนี้ scatter ขออีกเม็ดเดียวพี่ขออีกเม็ดเดียวไอ้ทิศพี่ขออีกเม็ดเรียบร้อยขอเม็ดเดียวเหี้ย เจอกูสัตว์ บทมันจะเข้าบทมันจะเข้าบทมันจะเข้ามันก็ต้องเข้าดิวะ เอ้ย จังหวะนี้ scatter เฮ้ยเจอ bet 40กูว่า scatter มาดิวายมาจังหวะนี้ K อีก128 บาทแล้วก็โอ้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ เหลืออีกที่6หมุนสุดท้ายของเรานะเจมาจังหวะนี้โอ้โหตันนะโอ้โห อะไรวะ โอ้โห3รอบสุดท้ายมา เอ้ยหน้าม่วงยังได้อยู่จังหวะนี้ โอ้ไปไม่ถึงเจว่ะ โอ้หน้าเขียวโคตรสวย แล้วก็แล้วเอ้ยมีให้ลุ้นอยู่มาดิมาโอ้โหเลยโอ้โหนิดเดียวมีไหมหน้านี้ขอสักตัว เหี้ยเอ้ยไม่ได้ โอ้โหแล้วจบเลยโอ้420 บาท กับเบ็ด40 420 บาทโอ้ อะไรวะเนี่ยกูซื้ออีกรอบดีกว่ากูมาดิ ติดนิสัยติดนิสัยมาจากแมวแล้วเนี่ยโอ้โห ผลานใหญ่เลย สาวทำขย้ำใจแม่สาวน้อย ไอ้นายเอ้ยทำไมทำกันได้ลงคอในขนาดนี้ 4รอบสุดท้ายมาเคดิเจโอ้โห5รอบสุดท้ายมายังมีให้แตกอยู่10ช่อง2โอ้โหหน้าฟ้ามาเป็นแถวเลย โอ้โห10ช่อง2ทำไมไม่มา3รอบสุดท้ายมา เอ้ยถืออยู่หน้าเขียวช่องแรกเรียบร้อย1ที700เอาดิวายมาจังหวะนี้โอ้โห ยังมีดวงนิดนึง แล้วก็โอ้ด้านชมพูสวยจัดเลยแถวข้างบน แต่ว่ามันไม่เข้าไงเรียบร้อย10กับเคไปแล้ว1ดอกจังหวะนี้เจต่อโอ้เจไม่มาครับช่องแรก จะได้รอบสุดท้ายของเราจังหวะนี้ยังมีเอให้รุ้นอยู่แล้วก็เจ โอ้หน้าฟ้าน่าจะมีหน้าฟ้าอีกตัวหนึ่งช่องแรก เสียดายโอ้ เท่าไหร่วะเนี่ยซื้อไป 2,000 ได้มา 1,400 โอ้โหตึ๊บเลย กูละตึ๊บเลย ปั่นกันต่อดีกว่าเรามา เออจังหวะนี้จ่ายไปที่14 บาทหน้าวายมาจังหวะนี้แล้วก็วายมาอีกรอบจังหวะนี้หน้าเขียวมาพร้อมกับวายโอ้โห 1,400 เรียบร้อย โอ้โหเกือบไม่รอด โอ้ทั้งปั่นทั้งซื้อเกือบไม่รอด โอ้มันน่าจะได้แค่นี้แหละวันนี้ทุกคน ต่อดีไหมวะ อารมณ์ดูไม่น่าต่อน่าจะอยากพอแค่นี้แหละโอ้โห ผมว่าผมจบแค่นี้ดีกว่าวันนี้เอาแค่นี้พอดีกว่า กำไรเรา 2,000 กว่าอยู่โอ้โหหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีเกมอื่นเกมใหม่จะมาเล่นให้ดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผม